คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป วิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกเท่านั้น เพื่อไม่เกิดภาระทางการเงิน ควรเล่นอย่างมีสติสัมปชัญญะ
มาครับวันนี้ครับมาอยู่กันในเกม Lucky Neko กันเหมือนเคยครับตอนนี้มีทุน3ไม่ใช่300 500 บาทครับผม มาดูกันครับว่าวันนี้จะได้เงินกันสักเท่าไหร่นะ <coughs> น้ำก็ไม่มีเจ็บคอจังเลย ขออนุญาตหมุนเบ็ด5ไปก่อนแล้วกันนะล้างกระดานกันไปก่อนฮะ <coughs> โย ไปฮะ จองจีน เป็นไงล่ะดอกนี้ หนักๆไปดี600รออะไรล่ะซื้อไปเลยฮะ มับเข้าให้ซื้อไปเลยฮะ300กว่าบาทครับ <coughs> เจ็บคอจังเลยทุกคนขาดซูชิตัวเดียวขอหน่อยเถอะ มาฮะ เยโดขาดตัวเดียวอีกแล้วทำไมมันชอบขาดตัวเดียวจังเลยนะทุกคนนะ เอ๊ะ เป็นไงล่ะ เคตัวเดียวมาอีกฮะใบพัดโอ้โห22 บาท24 บาทจ่ายมา ไป104 บาทแล้ว ตามทุนอยู่อีก200กว่าบาทฮะ อย่าบอกนะว่าจะมาให้มาจริงๆด้วยฮะเยโด จ่ายหน่อยนะให้มาแล้วก็จ่ายหน่อยนะไม่ใช่ให้มาแล้วไม่จ่ายนะทุกคนนะ ส้มโอจะเป็นยังไงฮะส้มโอ ไปฮะ150ฮะยังตามทุนอยู่200กว่าฮะ <coughs> มาแล้ว ดอกนี้เท่าไหร่เอ่ย260ฮะโอ้โหก้มมองโทรศัพท์แป๊บเดียวฮะ84 บาท แล้วเคขอเคตัวเดียวฮะโอ้โหเคตัวเดียวดูเคดิ เกือบเต็มกระดานนะตัวเค คูณ16เข้าไปแล้วนะ กำไรมานิดหน่อยแล้วฮะโอ้ย10ตัวเดียว10อีกแล้วฮะแล้วคูณ20มาแล้วฮะ ไป ไหลไปฮะ มาฮะซูชิมาแล้วสาหร่ายมาไหมไม่มาฮะ ขาด โอเคได้กำไรมานิดหน่อยนะทุกคนนะได้กำไรมา200กว่าบาทนั่นแหละ3ไม้สุดท้าย2ไม้สุดท้ายแล้ว A ตัวโอ้โหขาด A ขอหน่อยเลย A อะมาให้จริงๆด้วยครับ360ฮะ โหแจมครับดอกนี้306ฮะดอกนี้สวยสวยสวย ไปฮะโอ้โหวายมีวายแต่ไม่แตกได้ไงวะ โอเค ได้900นะทุกคนอีก4 บาทได้900ไปกันต่อครับทุกคนนะ ขออนุญาตซื้อนอกเหรอขออนุญาตหมุนนอก สักแป๊บนึงทุกคนนะ หมุนนอกเล่นๆไปสักแป๊บฮะ ไปไม้10 บาทนะ โซเฮิร์ตโซเฮิร์ต นิดเดียวฮะ เจอย่างนี้มาซูชิอย่างนี้โอ้โห ไม่มีคูณด้วยเสียดายมันไหลอีกฮะ ทำไมมันไม่มีคูณถ้ามีคูณนะเอ้ยดอกเมื่อกี้มีหลักหมื่นนะ ไปฮะ เบ็ด10 บาทดูกันนะว่ามันจะดีหรือว่าไม่ดีฮะโอเคมา ไหลหน่อย จ่ายหน่อยรู้สึกเหมือนจ่ายไม่ค่อยดีเลยอะ จ่าย6 บาท โอ้โหเงียบ เจ๊งโอ้โหนึกว่าจะเจ๊ง เจ๊งครับ แม่งเบ็ด30แม่งเลยฮะ เบ็ด10 บาทเจ๊งเราเลื่อนเบ็ดเป็นเบ็ด30ไปเลยฮะ มา จ่ายให้หน่อยไหลให้หน่อย ไหลดีๆหน่อยวายอย่างนี้โอ้โหวายอยู่ตรงนั้นแล้วไม่แตกให้ด้วย บ้าไปแล้ว เพื่อนละกูลดแรงจัดไปฮะ มา จ่ายไม่ค่อยดีเลยฮะ ใบพัดมา โอ้โหขาดเจ10ขอ10ลงหน่อย10ลงมา โอ้โห คิว แล้วดูทุกคน ขาดตัวเจตัวเดียวแม่งซื้อไปเลยฮะ750 บาทครับผมรออะไรล่ะ หมุนนอกไม่ดีก็ซื้อในไปเลยฮะ ไปฮะ มีโทเฮอโซเฮิร์ต ไป คูณน้อยไปหน่อยนะ คูณน้อยไปหน่อยวายอยู่ไกลจังเลยวายอยู่ไกลแต่ก็ไปถึงฮะ โอ้โหนี่ไกลเกินวายและเอตัวเดียวดูดิไม่งั้นเต็มเต็มฮะ ทำไมมันไม่ใช่ไม้เมื่อกี้ตัวคูณดูตัวคูณมาดิ วายอย่างนี้ มาฮะ320ไปแล้วครับ มา80 บาทแล้ววายอยู่ไกลอีกวายอยู่ไกลไปไม่ค่อยถึงฮะ ขาดอีก300กว่าบาทครับตามทุนอยู่300กว่าบาท ไปฮะ <coughs> เงียบ คูณ22เข้าไปแล้วนะ ซูชิมา คูณ24ฮะ เคมา คูณ24ไปฮะ แล้ว A มาอีกคูณ25 26ไปแล้วฮะ แล้ว Q มาอย่างนี้300แล้ว Y มาตรงนี้ฮะ โอ้โห Y เบาหน่อย เบาไปหน่อยฮะ Y จ่ายเบาไปหน่อยเดี๋ยวก่อนนะดอกนี้7ดอกเดียว700ครับผม รู้เรื่องอ่ะ แล้วซูชิมาอย่างนี้5,600ไปดิเป็นไงล่ะดอกนี้ดอกเดียวฮะคูณ28นะ3,000ไม่ใช่เลย6,000 5,670ฮะโอ้โห อยู่ๆก็มาให้เฉยฮะเบ็ด10 บาทนะทุกคน แจ่มมาดอกนี้ 7,000ครับ ซื้อ free spin ดีกว่านะทุกคนนะ ซื้อ free spin ดีกว่านะซื้อแบบ300 700อะไรพวกเนี้ย ไปฮะ หมุนให้มัน อย่ากดในนี้อย่ากด 7,000น่ะ แต่ว่ามันขาดไม่ใช่มันขาดมันเหลืออยากแบบ7,000 7,500ถ้วนได้ปะ ถ้าเหลือ 7,500 ก็เลิกนะทุกคนนะ <laughs> เอ้ยน่าจะไม่แตกแล้วโอเคน่าจะพอกันแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสวัสดีครับผมทุกคน